นี่ค่ะ ตอนนี้ค่ะอยู่ในช่อง milkbingle channel วันนี้นะคะมิวก็จะมาย้อมผมต้อนรับปิดเทอมนะคะ ก็คือเราปิดเทอมประมาณหนึ่งเดือนเราก็เลยจะมาย้อมผมเป็นแบบฟอกสีผมนะคะ ก็จะทำแบบข้างในนะคะ เราจะไม่ได้ย้อมหมดหัวนะคะ เราก็จะย้อมแค่ข้างในนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ ตอนนี้คะเราเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วคืออยู่ในห้องน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็เอ้ย <laughs> เราก็จะใช้น้ำยากัดของตัวนี้นะคะ เป็นของนิกาโอตัวนี้นะคะ เราใช้เป็น หกเปอร์เซ็นต์ นี่ แล้วก็เบิกตัวช่วยนะคะ คือหน่องเอง โอเคเดี๋ยวเรามาแบ่งผมกันก่อน เพราะว่าเราจะกัดแค่ข้างในครึ่งหัวนะคะ โอเคเดี๋ยวไปแบ่งผมกันนะคะทุกคนนี่คือแบ่งผมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาบำรุงผมก่อนนะคะ ก็คือเราจะหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะ นี่ก็จะหมักบนผมแบบนี้นะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็จะลงน้ำยาฟอกเลยนะคะ โอเคค่ะนี่นะคะเราก็ หมักไว้แล้วนะคะ หมักไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็จะลงน้ำยาฟอกเลยนะคะ ไม่ต้องล้างออกนะคะ โอเค โอเคค่ะ ระหว่างที่รอหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะ เราก็จะมาลงวัสลีนนะคะ ตรงพวกกรอบหน้า ค่ะนี่นะคะก็คือ หมักไว้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมา ผสมน้ำยาฟอกผมก่อนนะคะ นี่เราก็จะใช้เปิดตัวนี้ก่อนเนาะ นี่นะคะ ค่ะเราก็จะลงแบบนี้ก่อน เป็นช่อเป็นช่อเนาะ
I want to talk to you.
Not now, later.
No, now.
คนนี่นะคะก็คือกัดรอบแรกนะคะ ได้สีประมาณนี้เองอะทุกคนสีมันน้อยน้อยอยู่เลยอะดูดิ โอเคเดี๋ยวเรานะคะจะมากัดรอบสองนะคะ กัดอีกรอบนึงก็ไม่รู้ว่าจะได้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปกัดอีกรอบนึงเลย นี่นะคะทุกคนจะมากัดรอบสองนะ รอบแรกก็ โอเครอบสอง ทุกคนนี่นะคะก็คือเอ่อหน้าหน้าไม่ให้ให้เท่าไหร่นะคะ ทุกคนคือแบบว่าให้ถ่ายนะคะ ดูคือแบบ หนักหน่วงอยู่นะคะ เดี๋ยวแปะรูปนะคะว่าข้างหลังเป็นยังไงนะคะโอเคเดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณ สามสิบห้า นาทีค่ะเจอกันนี่นะคะ คือกัดไปแล้วสองรอบมันได้แค่เท่านี้เองอะ คือตรงเนี้ยมันสว่างนะ แต่ว่าอุ้ยแห้งว่ะ แล้วตรงเนี้ยยังแบบเป็นสีแบบน้ำตาลอยู่เลยอะก็เลยแบบเออโอเคเรากัดแค่สองรอบเนาะเพราะว่าแบบมันหมดแล้วเราก็เลยจะมาย้อมเป็นสีแล้วนะคะโอเค
นะคะทุกคนก็คือเราเนี่ยไปเจอตัวนี้นะคะใน Shopee นะคะ ราคาซองละสิบบาทเองนะ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็ไม่ค่อยรู้ไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่เห็นว่ามันราคาถูกก็เลยเออซื้อมาเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะคะเดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้เนาะโอเค เราอ่ะก็จะเอาสีนี่นะคะ สีเขียวเอ้ยสีฟ้าน้ำทะเลกับสีน้ำเงินนะคะ มาผสมกัน ดูเดี๋ยวจะทำให้ดูทุกคนแป๊บ โอเคนะคะ เราก็จะผสมกัน เราก็จะใส่ตัวนี้ลงไปแต่อาจจะใส่ไม่เยอะเท่ากับสีน้ำเงินนะคะ เพราะว่าสีนี้มันเป็นสีเขียวๆอะ อุ้ยทุกคนเป็นสีฟ้าพาสเทลด้วย เดี๋ยวเราจะเติมสีเทาลงไปนะคะ นี่สีเทา เติมสีเทาลงไปนิดนึง คนนี้นะคะคือ ใส่เรียบร้อยเรียบร้อยคือให้ดูว่าตอนนี้นะคะ เราก็คือทำหมดหัวแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ประมาณสัก สามสิบ นาทีนะคะ เราก็จะล้างออกก็จะมาดูผลลัพธ์กันว่ามันจะเป็นยังไง อาจจะได้ดูพรุ่งนี้เช้านะคะ เพราะว่าตอนนี้มืดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเจอกันนะ นะคะทุกคนนี่นะคะ สีผมที่ได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนประมาณนี้นี่ คือสีมันเป็นสีน้ำทะเลเลยนะคะ ทุกคนใครนะคะอยากทำก็ไปหาซื้อได้เลยนะ โอเคคลิปนี้นะคะลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องบูบิงกันนะคะ บ๊ายบาย